คุณผู้ชมคะตำรวจชุดสืบสวนจังหวัดอุดรธานีได้ปฏิบัติการไล่ล่าคนร้ายแก๊งค้ายาเสพติดนะคะซึ่งภาพปฏิบัติการนี้ต้องบอกเลยว่าถูกนำไปเผยแพร่ในสื่อโซเชียลแล้วก็คนก็พูดถึงกันเยอะว่าเหมือนกับหนังเหมือนภาพยนตร์เลยค่ะคุณผู้ชมแต่เป็นการทำหน้าที่ของตำรวจที่ไล่ล่าคนร้ายค้ายาเสพติดนะคะคนร้ายพยายามจะหลบหนีตำรวจก็ยิงไปที่ล้อรถยนต์นะคะหลังจากนั้นก็ทุบกระจกด้วยเพราะว่าคนร้ายไม่ยอมหยุดจริงๆอยากให้คุณผู้ชมไปดูคลิปคลิปนี้กันค่ะ นี่เป็นภาพนาทีที่ชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีเข้าชาร์จนะคะ ยิงยางรถยนต์แล้วก็จับตัวคนร้ายได้ค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนกลางหมู่บ้านโนนสูงอำเภอเมืองอุดรธานี มีคนนำภาพนี้ไปโพสต์ในคลิปเด็ดข่าวร้อนทาง YouTube นะคะ พลตำรวจตรีพีรพงษ์วงศ์สมานผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีก็ได้นำตัวคนร้ายไปแถลงข่าวแบบนี้ค่ะ ผู้ต้องหาก็คือนายพงศพัฒน์เง่าเทศชาวตำบลโนนสูงอำเภอเมืองอุดรธานี นายคำพรขุนทวงศ์ชาวลาว นายถาวรแก้วบริสุทธิ์อยู่จังหวัดหนองคายของกลางคือยาบ้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเม็ดรถกระบะหนึ่งคัน ตั้งข้อหาร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งหรือยาบ้าไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายนะคะ ผู้ต้องหาทั้งสามคนก่อนที่จะถูกจับตำรวจก็ได้จับผู้ค้ารายย่อยจับผู้เสพสี่คนแล้วก็มีการซัดทอดกันค่ะว่าซื้อยาบ้าจากนายพงศพัฒน์ นายพงศพัฒน์ก็ให้การว่านายคำพรที่เป็นชาวลาวมาชอบพอกับน้องสาวนำยาบ้ามาขายให้สองร้อยเม็ดราคา หนึ่งหมื่น บาทตัวเองก็เลยซื้อมาแล้วก็ไปขายต่อและนายคำพรจะมาเอาเงินค่ายาบ้าตำรวจก็เลยวางกำลังซุ่มอยู่หน้าบ้านนายพงศพัฒน์นะคะ พอนายคำพรมาถึงพร้อมกับนายถาวรก็ขับรถกระบะสกัดหัวท้ายเลยสั่งให้ลงจากรถแต่นายคำพรไม่ยอมลงจากรถแล้วก็ขับรถพยายามจะหลบหนีเนี่ยค่ะขับไปชนรั้วบ้าน ขับชนตำรวจชนรถตำรวจนะคะจนรถเนี่ยได้รับความเสียหายตำรวจก็เลยตัดสินใจยิงยางรถยนต์แล้วก็ทุบกระจกรถให้มองเห็นคนที่นั่งอยู่ในรถทำให้นายคำพรและนายถาวรที่นั่งอยู่ในรถสุดท้ายก็ต้องยอมยอมเดินลงมาจากรถค่ะแล้วก็ถูกจับส่งดำเนินคดีในที่สุดนะคะ พลตำรวจตรีพีรพงศ์บอกว่าขณะเข้าจับตำรวจก็ถ่ายคลิปเก็บไว้เป็นหลักฐานนำไปโพสต์ทำให้คนเข้าไปดูกันเยอะเลยค่ะแล้วก็แชร์กันสนั่นเลยนะคะคุณผู้ชมซึ่งจากการสืบสวนสอบสวนในเชิงลึกก็รู้ว่าแก๊งนี้เป็นอดีตคนมีสีเคยถูกจับข้อหาจำหน่ายยาบ้าพ้นโทษออกมาก็กลับมาขายอีกซึ่งก็จะมีการสอบสวนหาความเชื่อมโยงเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะแก๊งคนมีสีก็ไม่รู้ว่าเป็นทหารหรือตำรวจอันนี้ไม่ได้บอกนะคะ